สวัสดีท่านสุภาพบุรุษและท่านสุภาพสตรีที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ วันนี้ครับผมจะขออนุญาตนำทุกท่านนะครับย้อนเวลากลับไปสู่สังเวียนแห่งความดุดันครับท่านผู้ชม คืนนี้ครับผมจะพาทุกท่านกลับไปสู่บรรยากาศอันสุดขลังครับณบ่อจระเข้ครับจังหวัดสมุทรปราการท่านผู้ชมคู่นี้ซัดกันในบ่อจระเข้นะครับโอ้โหนี่ครับสังเวียนที่เต็มไปด้วยผู้ชมคนดูเต็มสนามในวันนั้นครับท่านผู้ชมดูครับมา นี่ครับจอร์จแซนเดสฮะคู่ชกของดอกไม้ป่าปอพงสว่างครับในค่ำคืนนี้ท่านผู้ชมดูฮะมาจำวันที่วันเวลานะท่านผู้ชมท่านใดอยู่ในเหตุการณ์นี้มั่งคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะท่านผู้ชมครับมาเซียนมวยเก่าๆนี่ น่าจะเคยสัมผัสบรรยากาศแบบนี้มาเยอะครับท่านผู้ชมเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่นำคลิปเก่าๆแบบนี้มาเล่ามาอีกครั้งครับท่านผู้ชมมาดูเกมการชกฮะคู่นี้ชกกัน5ยกนะครับดูครับดอกไม้ป่ากางเกงสีน้ำเงินครับแถบขาวฮะ จอร์จแซนเดสนี่ใส่กางเกงสีเขียวท่านผู้ชมดูครับ เดินเข้าหาดอกไม้ป่านักชกมวยไทยสไตล์มีการชกที่ลีลาที่ดุดันอยู่แล้วครับดอกไม้ป่า เอกลักษณ์โดดเด่นฮะที่สุดคือการเตะแข้งซ้ายทรงพลังเป็นอันและหนักหน่วงครับนี่ครับท่านผู้ชมแข้งซ้ายต่อยซ้ายตามแบบนี้นะฮะ เก็บคู่ต่อสู้มานักต่อนักครับท่านผู้ชมดูครับ นี่ครับขยับเข้าหาดอกไม้ป่าครับยังหาจังหวะ ค่อยๆเข้าหานะท่านผู้ชมจังหวะจอร์จถีบยอดหน้าครับโอ้โหมาเล่นของสูงครับตอนนี้โอ้ยซัดกันในบ่อจระเข้นะท่านผู้ชมวางแข้งซ้ายขึ้นครับมาดอกไม้ป่าฮะ ค่อยๆขยับเข้าหาจอร์จนะฮะ เข้าผีผ่าไม่ได้ครับแบบนี้อันตรายครับท่านผู้ชม ขยับเข้ามาสาดแข้งซ้ายไปเตะที่หน้าขาของจอร์จนะจอร์จพยายามจะเตะสาดแข้งขวาคืนยังไม่โดนครับ ดอกไม้ป่าขยับเข้าหาอีกหนึ่งครั้งฮะ คือเข้าหาท่านผู้ชมดูครับมา นี่ครับจอร์จเซนเดสสูงกว่านิดหน่อยครับถีบออกครับมาโอ้ดอกตะกี้แกถีบยอดหน้าของดอกไม้ป่านะท่านโอ้โหโอ้โหมาขยับเข้าหาเร็วๆครับดอกไม้ป่าฮะ โยกเข้ามาฮะท่านผู้ชมตีวงกระชับมาสาดแข้งซ้ายออกไปฮะ หนึ่งแข้งครับมา จอร์จแซนเดสว่าไงครับ มีตอบมีโต้ไหม หรือรับไว้อย่างเดียวครับโอ้โหเนี่ยวางแข้งซ้ายตอนนี้โอ้โหไม่วางครับมาโอ้โหหลอกคนผ้าครับท่านผู้ชมมาจังหวะถีบออกครับดอกไม้ป่า จอร์จแซนเดสพยายามขยับโอ้สาดแข้งขวาเอายกขาสูงครับตัวล้มไปเองนะฮะไม่ได้โดนอาวุธอะไรครับมา โอ้ยกขาสูงไปหน่อยฮะมา เดินเข้าหาขยับเข้าหาดอกไม้ป่าฮะ สืบเท้ากระเช้าไปที่เข้าไปสาดแข้งซ้ายตรงนี้โอ้โหสวยฮะโอ้โหจอร์จแซนเดสแกคืนด้วยหมัดขวามาครับท่านผู้ชมทิ้งทั้งไหล่แกสวนออกมาครับนี่วางแข้งซ้ายคืนครับมาโอ้โหไม่กลัวฮะคนดูเต็มสนามในวันนั้นท่านผู้ชมครับ มันยิ่งดูยิ่งมีมนต์ขลังนะท่านผู้ชมคลิปเก่าๆแบบนี้ฮะโอ้โหเป็นเกียรติยิ่งครับที่นำมาเล่าใหม่นะอย่างที่บอกฮะท่านผู้ชมครับ ดอกไม้ป่าก็ไม่เข้า มั่วนะฮะแหมมวยแบบนี้อันตรายครับเตะขวาขึ้นออกมาจอร์จโอ้เตะขวาหนึ่งทีครับมานี่โอ้โหแกฮุกซ้ายเข้าไปโอ้โหต่อยทะลุกาครับจอร์จ กะเนื้อๆเน้นๆครับท่านผู้ชมไม่คุณก็ผมครับโอ้โหนี่วางแข้งซ้ายขึ้นครับ มา เดินเข้ามาฮะ ขยับเข้าไปไม่จังหวะอู้เตะซ้ายตรงนี้ไม่ถึงครับ พยายามจะทิ่มซ้ายตรงนะฮะแต่จังหวะไม่ได้ครับเล่นขาก็เลยครับมาดอกไม้ป่าฮะเจตนาดีครับท่านชม ดูครับจอร์จโอ้โหยิ่งต่อยยิ่งใหญ่ครับของเยอะครับเตะขวาออกมาครับจอร์จ สูงกว่าเยอะนะฮะ ไม่มีผลครับสำหรับนักมวยไทยคนนี้วางแข้งซ้ายต่อยซ้ายตามแบบนี้โอ้โห นี่ครับมาเป็นชุดฮะ มาหมดยกที่หนึ่งแล้วท่านผู้ชมโอ้โห ยกแรกก็ยังไม่เท่าไหร่นะมาต่อเกมมันยกที่สองต่อท่านผู้ชม ดูครับ ดอกไม้ป่าโอ้นี่แกถีบยอดหน้าอีกแล้วครับโอ้โหวางแข้งขวาอีกหนึ่งทีครับไปจอร์จเซนเดสฮะเล่นของสูงครับตอนนี้ ดอกไม้ป่าขยับเข้าหาอีกแล้วครับวางแข้งซ้ายต่อยซ้ายตามเลยโอ้โหโดนฮะจอร์จนี่วางแข้งขวาคืนออกมาฮะจอร์จ อู้จังหวะโอ้โหแกอัปคัดซ้ายครับต่อยขวาตรงออกมาเตะซ้ายตามหนึ่งทีครับจอร์จนะโอ้โหมาเป็นชุดดีวางแข้งซ้ายฮะดอกไม้ป่าใจเย็นครับมาตีวางแข้งขวาโอ้โหแกวางเต็มหน้าอกของดอกไม้ป่าเหมือนกันนะครับจอร์จ ตีวางแข้งซ้ายคืนครับมาสิฮะ มาสิครับเตะซ้ายหนึ่งทีครับอุ้ยเดินบี้ท่านชมเดินไวฮะดอกไม้ป่าฮะยิ่งเจ็บยิ่งมันนะคนนี้ เดินเข้าหาอย่างเดียวครับมาไม่มีเกียร์ถอยฮะ สืบเท้าเหล่าเข้ามาสาดแข้งซ้ายคืนครับอุ้ยจังหวะเตะตรงนี้ไม่มีอะไรครับนี่วางแข้งซ้ายหนึ่งทีอ๊อฟ เตะสูงต่อยซ้ายตีนโอ้โหท่านชมมาเกือบฮะซ้ายตรงดอกตะกี้ครับ มา ดูครับขยับเข้าหาไวมากฮะดอกไม้ป่าเริ่มจะนี่โอ้โหกระถีบสวยฮะดอกนี้มาจอร์เซนเดสนี่โอ้โหดอกตะกี้สวยมากท่านชม อุ้ยเตะขวาหนึ่งทีครับจอร์จวางแข้งซ้ายคืนครับดอกไม้ป่าเตะขวาเตะขวาสองทีครับจอร์เซนเดสโอ้โหมามีโอกาสเกี่ยวกับเบิร์นแข้งมาต่อยซ้ายตรงคืนครับดอกไม้ป่าทิมซ้ายหนึ่งทีครับตีเตะซ้ายแบบนี้ผ่านฉลุยครับโอ้โหอู้เนี่ยโอ้โหเกือบไปแล้วท่านชมว่าจะเล่นการคอจอร์เซนเดสครับมาดอกไม้ป่าฮะจังหวะทิมซ้ายลำตัวหนึ่งทีครับสืบเท้ายับหาศาสตร์แข้งซ้ายหนึ่งทีจอร์จฮุกซ้ายออกมาอู้มาโอ้โหเขาเล่นแข้งครับจอร์จเล่นหมัดนะโอ้โหตีเตะซ้ายหนึ่งแข้งครับมาเตะขวาเหมือนกันครับจอร์จ มา สนุกครับงานนี้ท่านผู้ชมนี่วางแข้งซ้ายโอ้โหแกเปิดเอวให้เตะนะครับดูครับท่านผู้ชมไม่บังฮะนี่ครับเปิดให้เตะแบบนี้ฮะแข้งซ้ายฮะอู้ยมาเตะได้เตะมาครับจอร์จว่าแบบนั้นฮะเตะซ้ายหนึ่งทีครับท่านผู้ชม เดินเข้าหาดอกไม้ป่านี่วางแข้งซ้ายโอ้โหเข้าเต็มๆนะ อู้หัวไหล่ใต้เปกันโดนหมดแล้วท่านผู้ชมย้ำไปเลยครับนี่วางแข้งซ้ายหนึ่งทีครับฮุกซ้ายออกมาครับมาจอร์จแซนเดสเตะซ้ายอีกแล้วครับเข้าอีกแล้วท่านผู้ชมมาจับได้ทำยังไงครับมานี่ครับสับศอกอุ้ยไม่มีนะฮะพูดไปงั้นครับต่อยขวาออกมานะจับได้แยกครับนี่วางแข้งซ้ายออกมาครับนี่กรรมการแยกเอาแข้งซ้ายนี่แยกกันเองครับมาโอ้โหไม่มีใครยอมใครครับท่านผู้ชมดูฮะโอ้โหมีเถียงทุกดอกนะมาคุณให้แล้วผมมาผมให้กลับไปหมดครับเตะซ้ายคืนครับ ดอกไม้ป่าวางแข้งซ้ายหนึ่งแข้งครับมา ขวาคืนออกมาครับจอเตะซ้ายหนึ่งแข้งครับโอ้ยแกเตะดีจริงครับดูครับดอกไม้ป่าฮะ ไม่ต้องปานี่ครับไม่ต้องบรรจงครับขอเน้นๆครับโอ้โหจับได้ครับทำไงครับมายกขาท่านผู้ชมคืนขาให้เขาไปครับมาโอ้โหนี่ฮะบ่อจระเข้เดือดครับท่านผู้ชมคืนนี้บอกเลยครับท่านผู้ชมดูฮะเดินขยับเข้าหาจอเซนเดก็ยิ่งเจ็บก็ยิ่งมานะยิ่งชอบครับยิ่งเดินเข้าหามา ดอกไม้ป่าหลอตั้งรับแล้วสว่างแข้งซ้ายแบบนี้โอ้โหนี่วางแข้งซ้ายคืนครับจอร์จโอ้ยแกเตะได้เนียนตาด้วยครับจอร์จเซนเดสโอ้โหนี่ครับบ่งบอกว่าแกเรียนรู้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยนำไปใช้ได้ดีครับนี่จังหวะออกหมัดหนึ่งชุดครับจอร์จเซนเดส โอ้โหไม่ตื่นตระหนกไม่ตกใจทั้งหมดยกที่2ท่านชมดูครับบ่อจระเข้นี่แทบระเบิดครับตอนนี้โอ้โห ในยุคนั้นในสมัยนั้นนี่จำวันที่วันพศไม่ได้นะท่านผู้ชม เป็นเกียรติอย่างมากครับถ้าท่านผู้ชมท่านใดรู้วันเวลาคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะฮะท่านผู้ชมครับโอ้โหนี่ครับ เดินเข้ามาโอ้โหจังหวะฮุกซ้ายฮุกขวาแต่ออกมาเป็นชุดกับเตะซ้ายคืนสักกันออกไปครับอู้กินอะไรมาครับอู้จอร์เซนเดสฮะมายกที่สามมาโหดเหลือเกินครับวางแข้งซ้ายเต็มร่องเอวครับโอ้โหเจ้าผู้ชมมาจอร์ดระวังนะครับแกบวกไม่มาครับดอกไม้ป่า ดูครับนี่ขยับมาสาดแข้งซ้ายไว้ก่อนครับเตะขวาขึ้นครับจอร์ด ดอกไม้ป่าวนออกข้างฮะรอเตะจังหวะซ้ายแบบเนียนๆตานะท่านผู้ชมดูครับว่ามาปาเป็นชุดครับโอ้โหระวังฮะมาจอร์เซนเดสออกอาวุธมาเป็นชุดเลยเหมือนกันครับเตะขวาหนึ่งทีครับจอร์เตะซ้ายคืนลงไปดอกไม้ป่าฮะโอ้โหเอามานี่ครับไม่มีใครยอมกันครับตอนนี้ท่านผู้ชมเดินเข้าหาจอร์เซนเดสฮะโอ้โหยิงเจ็บยิงมานะเตะซ้ายคืนครับดอกไม้ป่าวางแข้งซ้ายไปสองทีครับจอร์เซนเดสก็คืนในแข้งขวาออกมานะครับโอ้โหดูครับชิงออกจังหวะแข้งออกอาวุธกันนะท่านผู้ชมวางซ้ายโอ้โหเต็มหน้าอกดอกนี้ท่านผู้ชมโอ้โหนี่ครับจอร์เซนเดสพยายามคืนด้วยหมัดออกมาไม่ถึงครับดอกนี้ ดูครับจอร์เซนเดสทำยังไงครับโอ้ยสภาพแข้งซ้ายของดอกไม้ป่าไปได้หรือเปล่าครับดูนะท่านผู้ชมนี่ก็เตะซ้ายต่อยซ้ายตามโอ้โหสวยฮะ มา ชิงออกจังหวะออกอาวุธกันนะครับ ขยับเข้าหาดอกไม้ป่า ดูครับวางแข้งขวาออกมาครับสกัดหน้ามาครับโอ้โหมานี่วางซ้ายท่านผู้ชมมาโอ้โห มา ได้เสียครับงานนี้ท่านผู้ชม วางแข้งซ้ายตรงนี้โอ้โหแกเอ็นตัวหลบได้นะฮะมานี่วางแข้งซ้ายต่อยซ้ายตามแบบนี้หลบไม่ได้ครับต่อยซ้ายเอามาโอ้โหลืนแรกกันดูฮะจิ้มซ้ายเตะขวาขึ้นกระบวนโอ้โหมาโอ้ยกะแรกครับไม่คุณก็ผมครับต้องได้ล่วงครับโอ้โหท่านผู้ชมถ้ามีคัดโอ้โหโดนนะฮะดอกไม้ป่าก็โดนนะครับโอ้โหแต่ไม่มีอาการนะดูครับมาแกเสยได้แข้งซ้ายตวัดขึ้นก้านคอไม่ถึงครับ โอ้โหเจ้าตัวถอยออกมายิ้มมาโอ้โห มาจอร์เซนเดนนี่โอ้โหแกตัดสินใจได้ดีมากบวกกันนะฮะโอ้โหผีผามเข้ามานี่แกจ้ำหมดนะโอ้ตอนนี้ท่านผู้ชมเกือบไปแล้วครับท่านผู้ชมมาโอ้โหนี่ยืนซดกันซึ่งหน้านะฮะมาเดินเข้ามาจอร์เซนเดนเริ่มได้ใจฮะท่านผู้ชมต่อยได้แกเริ่มได้ใจฮะ มา ได้ใจไหมดูครับท่านผู้ชมดอกไม้ป่ายังไม่ตระหนกตกใจครับเตะซ้ายไปก่อนครับนี่ฮะค่อยๆแต่งค่อยๆบรรจงกินไปเรื่อยครับเตะซ้ายหนึ่งแข้งครับโอ้โห เต็มร่องเอวเหมือนกันนะครับจอร์เซนเดนรับไปฮะท่านผู้ชม มาดอกไม้ป่า กาดแกไม่มีตกครับรุ่นนี้มา ดูครับจอนี่กาดต่ำไปแล้วนะฮะโอ้โหระวังฮะท่านผู้ชมมา เดินเข้าหาเตะซ้ายโอ้โหเตะซ้ายต่อยซ้ายมาสวยฮะจังหวะดอกไม้ป่าเขาทำแบบนี้ฮะมีสิทธิ์ ได้ลุ้นเหมือนกันเตะซ้ายแบบนี้โอ้โหหลบไม่พ้นครับจอร์เซนเดสโอ้โหมา นี่วางแข้งขวาขึ้นโอ้โหวางไปสองแข้งครับสวยฮะโอ้โหเบิ้ลแข้งโชว์แล้วท่านผู้ชมดอกไม้ป่าไปยักหน้าบอกเตะมาโอ้โหนี่ฮะมา เดินครับดูจังหวะต่อยขวาตรงเตะซ้ายตามเตะซ้ายคืนไม่ถึงครับดอกนี้ดอกไม้ป่าโอ้โหนี่ครับแกได้ใจฮะเดินเข้าหาตอนนี้ครับเริ่มจะขย้ำ ดอกไม้ป่าแล้วท่านผู้ชมจอแซนเดสครับเริ่มจะบุกมาฮะตีครับตีต่อยซ้ายออกมาครับมา มา ดูครับวางแข้งซ้ายโอ้โหไม่บังจริงครับอย่างที่บอกฮะเอาพุงรับแข้งครับโอ้โหดิวครับภาพช้าท่านผู้ชมไม่จังหวะยืนแรกครับมาเกือบไปแล้วครับท่านผู้ชมโอ้โหจะจบไวครับมา โอ้โหดูครับจังหวะ ไปครับต่อยซ้ายไปหนึ่งครับจอร์เซนเดสแกต่อยเข้าด้วยนะฮะไม่แกเลือกเป้าต่อยดูท่านผู้ชมโอ้โหแกต่อยแม่นนะฮะเข้า ดูครับมาโอ้โหแต่อย่างที่บอกฮะดอกไม้ป่ายังไม่สะทกสะท้านครับมาต่อยกที่4ท่านผู้ชม มาเดินเข้ามาครับจอร์เซนเดสเริ่มจะทำได้แกเดินเข้าใส่นะตอนนี้เตะซ้ายคืนออกมาครับจังหวะออกหมัดเป็นชุดอีกแล้วโอ้โหระวังฮะว่า โอ้แกเดินจำเอาเลยครับถีบได้ยัง ไม่แกไปถีบนะฮะดอกไม้ป่า 2-3 ครั้งฮะท่านผู้ชมมาเตะซ้ายคืนครับโอ้โหแม่แกเตะได้เข้าทุกดอกจริงครับดอกไม้ป่าฮะ ใจเย็นครับพอคุณเตะขวาหลุดครับดอกนี้เตะซ้ายเติมครับแม่ดอกไม้ป่า มา นี่วางแข้งซ้ายหนึ่งทีครับจอร์เซนเดสพยายามคืนด้วยหมัดไม่ถึงครับดอกนี้เตะขวาล่างออกมาครับนี่ครับวางแข้งซ้ายคืนออกมาครับดอกไม้ป่า เดินเข้าหาจอร์เซนเดส ทำไงวางแข้งขวาวางแข้งขวาไปสองแข้งครับมาตุ้ยวางแข้งซ้ายคืนแล้วต่อยซ้ายตามแบบนี้ฮะโอ้โหมีสิทธิ์นะฮะเตะซ้ายครับโอ้ยสวยฮะท่านผู้ชมมาเต็มร่องเอวฮะ แกวางแข้งซ้ายได้เนียนตาจริงครับดอกไม้ป่าปอพงสว่างคนนี้ท่านผู้ชม อาวุธที่โดดเด่นของแกนะครับแข้งซ้ายแบบนี้นี่เอาฮุกซ้ายโอ้ยท่านผู้ชมโอ้โหนี่เจอต่อครับโอ้โหเปียงโอ้ยมาสะดุ้งเหยงครับเอาลุกขึ้นมาโอ้โหแกลุกไวมากครับมาโอ้โหนี่สภาพร่างกายแกฟิตไปครับดูครับลุกขึ้นมาหน้าตาเฉยไม่มีอาการครับมาวนจะซัดต่อครับดูท่านผู้ชมโอ้โห มาดอกไม้ป่ายังไม่วิ่งยังไม่รีบครับมาเจ้าตัวลุกไวด้วยครับมาจอร์เซนเดสฮะ ดอกไม้ป่าก็อยู่ในเกมของตัวเองครับไม่รีบไม่ร้อนฮะนี่วางแข้งซ้ายแบบนี้โอ้โหเต็มร่องเอวท่านชมนี่วางแข้งซ้ายหนึ่งแข้งครับมา เกือบไปแล้วครับจอร์เซนเดสโอ้โห เดินมาดีเจอต่อครับท่านชมโอ้โหหงายหลังฮะจังหวะโอ้โหกระทุ้งเข่ายัดเข่าขวามาสวยครับจอร์เซนเดสมา นี่ครับลีลาการออกอาวุธของแกก็ไม่ธรรมดานะครับ เรียนรู้มาหมดครับท่านชม อยู่ที่ว่าเราจะนำมาใช้หรือเปล่าครับจังหวะโอ้โหฮุกซ้ายเอาหนึ่งทีครับเอายังไงครับมีอาการจอร์เซนเดสมานี่ครับต่อยตามมา โอ้โหดูครับดอกไม้ป่าโอ้จิ้มซ้ายตรงหนึ่งทีครับโอ้โหเอามายืนแรกครับเตะซ้ายหนึ่งทีครับมานี่ครับเตะขวาขึ้นครับโอ้โหโอ้โหท่านผู้ชมเกือบไปแล้วครับจอร์เซนเดสโอ้โหเจ้าพระคุณมานี่ฮะอู้ต่อยซ้ายหนึ่งทีครับเอายังไงครับจอร์เซนเดสโอ้โหไหนบอกไม่มีอาการครับมานี่ครับไอ้วนออกครับท่านผู้ชมถอยหลังหนีครับเตะขวาเติมครับมาขวาบนนะจอร์เซนเดสเริ่มจะถอยครับโอ้โหท่านผู้ชมมาหมัดซ้ายของดอกไม้ป่านี่ทำงานนะโอ้จิ้มซ้ายตรงนี่ครับเตะซ้ายคืนครับมาโอ้ไปถีบยอดหน้า ดอกไม้ป่าไปเยอะครับมาโดนกำปั้นทุบออกมาครับ โอ้โห มา ดอกไม้ป่าจะทำยังไงครับมาเก็บได้ไหมครับได้หรือเปล่าครับท่านผู้ชมลุ้นดูนะฮะ โอ้โห ดูครับจอร์เซนเดสไม่เดินนะฮะท่านผู้ชมอยู่กับที่ตอนนี้นี่จิ้มซ้ายเตะซ้ายตามแบบนี้ฮะโอ้โห มา น่าลุ้นนะ เดินเข้ามาจอร์เซนเดสเอาเริ่มจะเดินครับท่านผู้ชมมายังไงฮะขยับเข้าใส่นี้แกถอยหลังออกครับตอนนี้ติ้วเตะขวาออกมาสวยครับโอ้โหเอามีเหมือนกันครับมายังไม่หมดฮะจอร์เซนเดส ก๊อกหนึ่งมีก๊อกสองก็ต้องตามมาวางแข้งซ้ายคืนเข้าไปครับดอกไม้ป่าสวยฮะเตะขวาโอ้โหแกเตะขวาสวยครับดอกนี้หมดยกพอดีครับโมยกที่สี่ดูจังหวะภาพช้าท่านชมเจอค้อนปอนฮะมาทุบเข้าไปโอ้โหเต็มใบหน้าครับโอ้โหท่านชมมาแทบสะดุ้งนะท่านชมโอ้โห เจอตอจริงๆครับตอใหญ่เลยตอแบบนี้โอ้โหดูฮะโอ้จะร่างกายไม่ฟิตไม่น่าจะลุกเร็วขนาดนี้นะท่านชมน่าจะมีอาการบ้างครับให้ได้ซ้ำหน่อยฮะนี่แกลุกมาไม่มีอาการอะไรเลยครับมาโอ้โหขั้นตอนในยกที่5ครับนี่ฮะขึ้นมาได้แค่ใส่อย่างเดียวครับจอร์เซนเดสโอ้โหนี่เอาขึ้นมาช่วงอย่างเดียวโอ้ยซ้ายขวาซ้ายขวาปอดอกไม้ป่านี่ต้องเก็บอาวุธฮะท่านชม จับลงในได้โอ้แกทิ้งฮะไม่สนฮะดูครับเดินถีบโอ้ฮุกซ้ายมาอีกแล้วมา โอ้โหนี่วางแข้งซ้ายสวยครับ เตะยังไงครับ จอร์เซนเดสช่วงต้นยกนี่แกแรงเหลือเกินครับ ขยับเข้าหาดอกไม้ป่าฮะท่านชมดอกไม้ป่าแข้งซ้ายอยู่ไหนครับสกัดไว้หน่อยครับมา อย่าลืมแข้งซ้ายเป็นอันขาดครับจังหวะขวาตรงออกมาครับมาจังหวะต่อยครับจิ้มเข่าซ้ายเรียบจังหวะโอ้ ดันออกไปฮะท่านชม เดินเข้ามาโอ้โหแกโอ้โหแกแทงเข่าขวายัดเข้ามาเฉยแล้วโอ้ยมา ไม่จังหวะไม่ได้เกรงหน้าท้องนี่มียุ่งเหมือนกันนะครับจังหวะแบบนี้โอ้ย มาแบบงงๆนะเตะซ้ายคืนออกไปครับหนึ่งทีฮะ โอ้โหเข้าสู่ช่วงยกที่5ยกสุดท้ายนะครับดูครับนี่ยังไงครับมา ยืนต่อก่อนครับดอกไม้ป่าปอพงสว่างครบ5ยกนี้ไม่ธรรมดานะครับนี่วางแข้งซ้ายครับโอ้โห มาเดินเข้าหาดอกไม้ป่าฮะ เอาครับเริ่มจะเห็นของอีกแล้วเดิน นิ่งๆฮะท่านชมเตะหลุดครับดอกนี้ จอร์เซนเดสฮะดอกไม้ป่าเดินมาขย้ำฮะทำยังไงครับจิ้มซ้ายตรงหนึ่งทีครับโอ้โหเนี่ยก่อนจากฮะทุบไปหนึ่งทีครับมา เดินเข้ามาอู้จะต่อยคืนหนึ่งชุดครับถีบออกจูจูในหมัดซ้ายครับ เต็มใบหน้าเหมือนกันนะฮะท่านชม ดูครับเดินหาของครับดอกไม้ป่าจิ้มซ้ายอีกแล้วอู้เข้านะฮะโอ้โหนี่ครับแกบอกยัวบอกต่อยเข้ามาครับอู้นี่ก็ต่อยซ้ายหนึ่งทีครับมา ดูว่าจิ้มซ้ายตรงหนึ่งทีครับ ไม่เอาอะไรเอาหมัดเอามาเอาหมัดยกนี้ครับดอกไม้ป่าฮะเอาเริ่มจะทำได้ครับทำใหญ่ครับเตะซ้ายขึ้นบนนะต่อยซ้ายไปหนึ่งทีครับมาโอ้ทุบไปหนึ่งครั้งฮะท่านชมมา ดูครับ จอร์เซนเดสพยายาม จะใช้หมัดบวกเหมือนกันนะครับระวังนะดอกไม้ป่ามา นี่ครับวางแข้งขวาขึ้นบนฮะ จอร์เซนเดสทำโอ้ตบซ้ายไปหนึ่งทีเตะซ้ายโอ้โหจังหวะออก1-2นะตามด้วยแข้งซ้ายสวยครับมา ดูฮะ ทำยังไงครับจอร์จนี่วางแข้งซ้ายเอาเข้าไม่ติดครับตอนนี้จอร์จเซนเดสฮะพยายามจะคิดอยู่จะเข้ายังไงครับมาคุณกับภาคไปผมจะเข้ายังไงตอนนี้ไม่ดักไว้หมดครับดอกไม้ป่าฮะทั้งหมัดทั้งแข้งครับโอ้โหขยับหน่อยเขาเตะผมแล้วครับโอ้โหวางกันแบบนั้นท่านผู้ชม ดูฮะวางแข้งขวาหนึ่งทีครับ วนออกครับดอกไม้ป่า มาดุดีจริงๆครับ ดูว่าขยับเข้าหาอีกแล้วตามของท่านผู้ชม ราคายังไม่ดังถือว่าเกมยังไม่จบครับโอ้โหเนี่ย วางแข้งซ้ายไป2ทีติดครับมาเริ่มจะยกบังครับจอร์จเซนเดสฮะ ทีมซ้ายมา1ทีเอาขวา1ทีโทษทีครับมาไม่ถึงครับดอกนี้ ดอกไม้ป่าขยับหลบได้นะฮะ มา เดินหมดยกที่5ครับโอ้โหนี่ฮะยืนต่อกรกัน5ยกครับแม่เจ้าตัวเกือบยุ่งในยกที่3ท่านผู้ชม และนี่แหละครับคือความมันความยิ่งใหญ่ที่ถูกจารึกไว้ในบ่อจระเข้จังหวัดสมุทรปราการครับท่านผู้ชมครับและสำหรับผมนะเป็นเกียรติอย่างยิ่งฮะที่ได้นำแฟนมวยทุกท่านนะครับย้อนเวลากลับไปสู่ความทรงจำอันดุเดือดในไฟประวัติศาสตร์ระหว่างดอกไม้ป่ากับจอร์จเซนเดสคนนี้ท่านผู้ชมเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีฮะ